เพิ่มห้าสิบ เพิ่มยี่สิบ ลดห้าสิบ ลดสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเซตศูนย์ เพิ่มสิบห้า เพิ่มสามสิบ ลดสิบ ลดสิบ เพิ่มห้าสิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเซตศูนย์ค่ะ เซต zero plus สี่สิบสอง plus ห้าสิบเอ็ด minus สามสิบ minus สิบสอง plus สามสิบ คำตอบคือ มองเห็นไหม เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะ set zero plus สิบหก plus สามสิบสอง minus สี่สิบ plus ห้าสิบ plus ยี่สิบ คำตอบคือ ได้ไหม อ่ะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเซตศูนย์เซตศูนย์เพิ่มสิบหก เพิ่มสามสิบสอง กี่เม็ดแล้วคะตอนนี้ เพิ่มสิบหก อ่ะเซตศูนย์ใหม่นะเซตศูนย์เซตศูนย์ เพิ่มสิบหก เพิ่มสามสิบสอง เพิ่มไปสามเพิ่มไปสองเหลือกี่เม็ด มีกี่เม็ดละ สี่แปดไหม ใช่ไหม อ่ะ เอาใหม่เซตศูนย์ เพิ่มสิบหก หนึ่งหก เพิ่มสามสิบสอง เหลือกี่เม็ดแล้วคะ เก่งมาก ลดสี่สิบ เหลือ ถูกต้อง เพิ่มห้าสิบ เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมาก ต่อไปเพิ่มยี่สิบ เป็นเก่งมากค่ะ